โอ๊ย มันจะอะไรนักหนา งั้นก็แบ่งกันคนละครึ่งละกัน
งั้นก็ได้มาดูก่อนแล้วกันว่าข้างในมีเท่าไหร่
นี่พวกคุณสองคนเอากระเป๋าตังค์ฉันไปเหรอ
คนนี้เลยดีป่ะ
น่าโง่ดิ
เนี่ยคุณ ผมเห็นกระเป๋าตังค์ใบนี้ก่อนนะ
เห็นก่อนแล้วไงอะในเมื่อฉันเป็นคนเก็บได้
คุณทำแบบนี้ไม่ได้ดีในเมื่อผมเป็นคนเห็นก่อนอ่ะ
โอ๊ย มันจะอะไรนักหนา งั้นก็แบ่งกันคนละครึ่งละกัน
งั้นก็ได้มาดูก่อนแล้วกันว่าข้างในมีเท่าไหร่
นี่พวกคุณสองคนเอากระเป๋าตังค์ฉันไปเหรอ
บ้า
ผมรู้
พูดอะไรอะ
ก็ฉันถามคนแถวเนี้ยเขาบอกว่าผู้ชายเสื้อสีดำกับผู้หญิงเสื้อสีชมพูเอาไปอ่ะ
คุณจะรู้ได้ไงผู้ชายเสื้อสีดำมีตั้งเยอะตั้งแยะ
เออ ใช่ ผู้ชายใส่เสื้อสีดำกับผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูก็ไม่ตั้งเยอะตั้งแยะ คุณเอาอะไรมาพิสูจน์อะ
เงินในกระเป๋าฉันอ่ะมีอยู่5,000แบงค์พัน4ใบแบงค์500อีก2พวกคุณสองคนคงแบ่งกันแล้วใช่ไหม
5,000ใช่ไหม ถ้า5,000อ่ะแล้วแบ่งครึ่ง แสดงว่าฉันต้องมีอยู่2,500แต่คุณดูนี่ ฉันมีอยู่40 บาท
งั้นเงินทั้งหมดก็อยู่ที่คุณใช่ไหม
คุณจะบ้าเหรอเงินทั้งหมดอ่ะของผมมีแค่2,000ไม่เชื่อคุณลองแหกตาดู เฮ้ยคุณเอาเงินผมไปทำไมอ่ะ
เงิน2,000เนี้ยฉันยึดไว้ก่อนประกันว่าคุณน่ะไม่ได้เอากระเป๋าฉันไปถ้าเจอกระเป๋านะฉันจะคืนให้ ส่วนเธออ่ะต้องไปโรงพักกับฉัน
รออยู่ที่นี่นะ อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวฉันอะไปเคลียร์ตรงนู้นก่อน แล้วเงินค่อยมาแบ่งกัน
ห้ามไป
รอทำไมโง่ โถ่ไว้พวกเวรมาหลอกกันได้ไหนบอกว่ามี5,000มีอยู่แค่50 บาท
ก็บอกแล้วว่าไอเนี้ยมันโง่